สำหรับการดำรงชีวิตในต่างประเทศ โอ้โห อยากจะบอกว่า สนุกมากค่ะ สนุกยังไง ไม่ใช่สนุกว่า ในเชิง ที่แบบว่า โอ้ สนุก โอ้ my god อย่างนี้นะ แต่มันสนุกแบบว่า มันทำให้เราแบบกระตือรือร้นขึ้น มันทำให้เราเรียนรู้อะไรเยอะๆ แล้วคนเราเวลาเราได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันเหมือนเป็นการเปิดหูเปิดตา แล้วก็ทำให้เรา เหมือนพอ พอเราเปิดประตูบานหนึ่ง เข้าไปเข้าไปลึกอีกมันก็เปิดอีกบานหนึ่งมันทำให้เราเห็นโลกในแง่ในมุมอื่นอีกมากมายเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่ช่วงที่พี่เรียนอยู่ มัธยมเนี่ยพี่อยู่ที่ volunteer อย่างเดียวเลยนะคะ ตอนที่อยู่กับ sorority นี่ก็ได้ได้ทำ volunteer ทุกปีนะคะกับกับ children เอ่อกับเด็กที่มีเป็นมะเร็งนะคะ แต่ตอนอยู่มหาลัยจำได้เลยว่าตอนอยู่เมืองไทยอ่ะเราไม่เคยมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ แล้วก็ แอบกลัวนิดๆ เพราะว่ากิจกรรมที่ไปทำครั้งแรกเลยกับกับชมรมกับชมรมนี้ใน high school นะคะ คือไปไปเยี่ยมคน homeless แล้วก็เอาอาหารไปให้เขา แรกๆก็แอบกลัวนิดนึงว่า เอ๊ะ จะเป็นยังไงเนาะ จำได้เลยค่ะนะวินาทีที่เราเริ่มขับรถตู้ผ่านเข้าไปในในชุมชนที่คน homeless จะแบบนั่งอยู่เต็มข้างๆถนน รู้สึกใจเต้น บอกว่าจะโดนทำร้ายไหม จะโดนอะไรอย่างนี้ไหม ซึ่งมีจะมีคน homeless เดินเข้ามาตรงรถตู้แล้วก็มาสอดส่อง ว่าพวกเธอเป็นใครมาทำอะไรแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แอบกลัวนิดนึง แต่ว่า เขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาก็แค่ดูมาดูว่าทำอะไร แล้วก็เราก็จะจัด lunch ใส่ใส่เป็น ถุงกระดาษ แล้วก็แจกให้เขาทีละคน แล้วก็ได้พูดคุยกับกับเขากับบางคนด้วย บางคนเขาบอกเราว่าเขาไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว เด็กนักเรียนบางคนอย่างเช่น พวกเราก็จะรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวสละแซนด์วิชของเราให้เขาดีกว่าไหม เพราะว่ากลับบ้านเดี๋ยวเราก็ได้กินข้าว แล้วก็อย่างแต่เขาเนี่ยบางทีบางมื้อก็ไม่มีจะกินอ่ะ มันมันทำให้เรารู้สึกเลยว่า ชีวิตเราอ่ะ ไม่ได้ลำบากเลย บางคนอาจจะมีพี่รู้นะ บางคนอาจจะมีแบบงอนคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบ โอ๊ยทำไมไม่ให้หนูซื้ออันนี้เพราะหนูอยากได้คุณพ่อคุณแม่ไม่รักหนูไม่แฟร์เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เชื่อเถอะว่ามีคนเขาแบบลำบากกว่าเราเยอะ แล้วก็แล้วก็ มันจะทำให้เราอิ่มข้างในมาก ถ้าเรามีส่วนร่วมที่แบบช่วยทำให้วันวันหนึ่งของเขาอ่ะดีขึ้นมาได้ แล้วก็อาจจะทำให้เขายิ้มได้หรือว่าทำให้เขาอิ่มท้องขึ้นมา มันมันเป็นกำลังใจที่อยากทำให้เราแบบ เออ เราก็อยากจะช่วยคนอีก พี่ถึงบอกว่า ทำกิจกรรมอ่ะไม่ใช่แค่แบบว่า volunteer หรืออะไรอย่างนี้นะคะใครชอบเล่นกีฬาก็สามารถเล่นกีฬาได้มีเขาด้วย ข้างบนนู้นสบายเหลืองๆนั่งเราก็เล่นดนตรีไทยนะคะเป็นงานประจำปีของโรงเรียนซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มาก แล้วก็มีลำกองยาวนะคะแล้วก็จัดบูธ เพื่อที่ว่าใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยก็สามารถมาได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนไทยนะคะแล้วก็อย่างวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์พี่กับพวกไทยคลับเนี่ยก็จะไปสอนหนังสือที่วัดป่านะคะก็จะไปสอนภาษาไทยกับน้องๆแต่สอนได้แค่สอนได้แค่น้องๆอนุบาลแล้วก็น้องเล็กๆเท่านั้นนะคะเพราะว่า <laughs> ภาษาไทยพวกเราก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงกันเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าเราก็จะพยายามช่วยได้เท่าที่ช่วยได้แล้วก็สอนวัฒนธรรมน้องๆด้วยค่ะ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พี่ได้มีส่วนร่วมก็คือเป็นสตาฟรับน้องนะคะก็ สนุกมากแล้วก็ เอ่อจริงๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มหาลัยโบเนี่ยบ้านก็สนุกกับประสบการณ์นี้ให้ได้มากที่สุดนะคะเป็นปีเดียวที่พี่เชื่อว่าน้องๆคงจะไม่ลืมแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วพี่เชื่อว่าน้องๆจะได้เรียนอะไรมากมายจากประสบการณ์นี้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้วก็ จำไว้เสมอว่าเราไปทำอะไรแล้วก็ยังไงเราก็ยังเป็นคนไทยแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ไปเอ่อก็ ทำประสบการณ์นี้ให้มีค่ามากที่สุดนะคะ สุดท้ายจริงๆความประสบความสำเร็จในอนาคตขึ้นอยู่กับใคร ตัวเราเองนี่แหละค่ะ ก็ฝากไว้ก็แล้วกันว่าใครจะได้รับมากได้รับน้อยยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้วก็ประสบความสำเร็จแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองมันไม่มีใครที่จะมาสามารถบอกว่าคุณมาเรียนประเทศนี้แล้วคุณโอ้จะได้เข้าฮาร์วาร์ดหรือว่าจะได้แบบว่าเรียนในที่ที่ดีที่สุดหรือว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราจะนำความรู้ที่เราได้รับจากประสบการณ์นี้มาใช้ได้มีประโยชน์มากแค่ไหนแล้วก็ จะจะทำยังไงให้เราได้ประโยชน์มากที่สุดจากประสบการณ์ครั้งนี้ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะจบแล้ว <laughs> ไม่มีคำถามอะไรเลยเหรอคะ
ฟังกันเพลิน